สวัสดีสวีดัตพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีมีแห้ง สบายดีกันทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะอันนี้ก็ย่ามแรงครับผมบ่าวน้องก็ สิได้เก็บอุปกรณ์แล้วครับผมโอ้ยคำ สิพยายามมึงรอบครับผมจักว่ามันสิถือบ่ใส่ใบวังเสาครับ เอาเลยต่อเติมรั่วไปเก็บลักรั่วมา เราก็มาฟังได้ หาหกลักครับผมกับคำ ต่อเติมของงัวได้สองเสาหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยากสิ ดีหมเลยครับผมโอ้ยอยากสิ ดมยาดมเด้พี่น้องเอ้ยเมื่อย ฝุ่นไหมครับผมจะได้ก็สิไปยายออกก่อน กัด ยายของงัวเด่นไอ สิต่อไอ เถิบหนาออกไปหน่อยนึงครับผม นั่น ไปพี่น้องไป เก็บของก่อนครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เวลานี่มันแล่นเร็วครับผมแค่ผมนั่งอยู่ซื้อมันก็แล่นเร็วกว่าผมละ โอ้ยจากเวลาแล่นให้โลกหมุนเร็วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมือแต่ละเว้นม้าสีแม่มันนี่พี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำนี่ก็เอาละครับผม พอดี ฟาวล้อมให้มันเสร็จหน้าพี่น้องล้อมรั้ว อย่างว่าแค่นี่ก็คำปุ๊บโอ้ยตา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 ย ประเทศไทย นี่พี่น้องพอดี บ่าวน้องมาสิจัดวันนี้นะครับผม บ่าวน้องย่อมจูดวันนี้เลย จูดให้ยามในเมดแล้วก็สิมาไถกบต่อสร้างมืออื่นเนาะครับเนาะอ้อยต่อ ปอเทืองครับผม ก็สิดันคู่คู่นี่ใส่ลงนี่ คู่ ให้มันเป็นงานเดียวครับผมนี่วันนี้ จนหอนั้นปลูกหญ้าครับ แล้วก็ล้อมรั้ว ปลูกหญ้าเป็นเป็นพักๆนะพี่น้องขันบ่วางแผนกับบ่ได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คือปลูกหญ้าเป็น สมมติว่า ผมล้อมเรียบร้อย เกตเรียบร้อย สูบน้ำใส่มาไถกบ ไถกบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มองนี้ผมก็เสร็จเป็นร่องคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ ก็ กันมองนี้ไว้เนาะ ให้ปัว มันเข่าแต่สกุลมองนี้มันทะลุหาหอดงานพุ่นครับผม วันนี้ปลูกหญ้าสมมตินะครับเนาะ อ่า วันที่สิบสองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ว่ากันไป อ่า ล้อมรั้วก็เฮ็ดเป็นแบบคือซ่องแล้วก็ฉีดฉีดงัวนะครับเนาะ ให้งัวมันยางมาตั้งปีมากินหญ้าตั้งปีก่อนปุ๊บหญ้าตั้งปีมันเกิดก่อนว่าซั่น ยางเข้ามาปุ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ มากินตั้งปี บัดพ่อตั้งพี่ มันกินจนจำเกือบหมดเนาะครับเนาะแม่นเนาะพี่น้อง ผมว่าเสียจักสามแปลงสี่แปลงครับผมแปลงที่ว่าให้งัวเขาลงไปกินหญ้าปลูกแต่หญ้าอย่างเดียวเลยครับ แปลงที่สองก็มองพุ่นครับผมมองที่ผมเกรดไว้ พูน ไปนี่ นี่แหละครับผมที่แต่มาล้อมรั้วนี่ออกแบบแบบให้วัวอยู่ คือพ่อพี่น้อง บ่ทันมีงัวซ้ำ มาออกแบบให้งัวอยู่พอดีไปทำเรื่องไว้อยู่สหกรณ์การเกษตรกาบเชิงครับผม เอาไว้หน้าเขาเขาตี ตีงบประมาณให้มา ล้านหกแสน ทั้งหมดยี่สิบแปดไร่ ยี่สิบแปดไร่ก็เอาบ่หลายดอกครับพี่น้องเอาเขาให้ได้สูงสุดนี่จำเก ล้านสองครับผม อืม พอดีหมูมันเป็นผู้จัดการอยู่นั่น สหกรณ์กาบเชิงเนาะแต่ดอกเบี้ยร้อยละเก้าครับผมแต่ได้กระสูเอา ยอมลงงัวก่อนครับผม ลงให้มันได้จักสิบแม่ก่อนละ วันนี้ เห็ดเป็นรั้วเห็ดเป็นคอก ให้วัวมาขี่ใส่มาพักแล้วก็ได้มูลวัวเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการวางแผนแผนที่บ่ถูกต้อง แต่ว่าเฮากับแบบเลียนแบบไผนะครับ ไม่ลืมค้อน กับเสียม ไม่นี่จะไปลงทั้งพุ่นครับผมด้านหน้าครับพี่น้องเอ้ย มันคือมอยแท้ มืดมากกับคำลงไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมือแต่ละเว้น ขันบ่เฮ็ดกับบ่ได้ครับผม อ่า คือวันนี้นี่ บ่าวน้อง กสิล้อมคือกันครับผม ปลูกหญ้าไว้ ล้อมมาหาคอกวัวนี่แหละครับผม สิล้อมให้มืด ปลูกหญ้าไว้ข้างๆแต่ว่าให้วัวลงกินน้ำนี่ครับผม เพราะมันเป็นฟังก์ชันนะ ก็คือเขาปล่อยเป็นเวลานะครับผมให้วัวมันกินน้ำ การออกแบบให้วัวไปกินหญ้ากับ สองทางนี้นะครับเนาะ นี่ ลงไปนี่เลยครับผม นี่ครับผมพี่น้องลงไปนี่ ปึ๊บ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  อันนี้ไปกินหญ้าอีกแปลงหนึ่งวันที่สิบ สองมกราคมที่ปลูกไว้หญ้าเกิดสวยงามมากบอกกี่คุยบอกเป้าน้องนะครับพี่น้องเนาะ พอเรียนว่าหัวกันครับผมพี่น้องแต่ว่าโครงการนี้ เขาอนุมัติให้ผ่านแล้วล่ะครับผม แล้วก็ เวลา เฮาสิปล่อยไปไปทางพุ่นเนาะเฮากับปิดทางพีไว้ครับผมเฮามีตกกัน กันส่งที่ไม่ให้วัวผ่านไปให้เขาเดินไปไปเดี๋ยวปั๊บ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  อ่า แล้วก็ไปแปลงที่สองที่สาม ที่สี่แต่เสียดสี่แปลงครับผมอ่า เวลาให้กินน้ำนี่สิปล่อยให้เขา มากินพร่ำเพรื่อบ่ได้เดี๋ยวเขาสิขี้ครับพี่น้อง บอกไปแล้วเขาสิขี้ใส่ ใส่ขางฟังขางหยังน้ำมันสิเสียนะครับเนาะ น้ำตัวนี้เฮาให้เขากินลงไปกินเสร็จแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาก็แล้วแต่เฮาสิให้ไปกินหญ้า คอกใดที่เฮาเลี้ยงไว้หม้องใดก็ว่ากันไป นี่ครับผมแบบ ตัวนี้หม้องจอดรถครับผมหม้องเก็บฟาง หม้องนี้ก็สิต่อเติมมาเก็บฟางคือกันแต่ว่า ได้แค่สองเสาครับพี่น้องมื้อนี้ ต่อส่งออกมาใหม่กองกันหลายครับผม ตอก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  ไว้ให้ เป็นร่าง คอกวัวหรือว่าแล้วแต่เสียใจก็ว่ากันไปครับผมจะได้ก็ ตัดสินใจแล้วครับผมมาในทางจุดนี้แล้วพี่น้องเนาะ มันค่ำแล้วครับพี่น้อง ขี่ตะเวนมืดแล้วย่านผีปอบมาจกดากครับพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง อ่าจะได้กะ เบิ่งแย่งกันนะครับผมดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับผมเดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสวีดัสครับผมไปเก็บของก่อนครับ เดี๋ยวเวลากลับเราครับผมพี่น้องเลย เดี๋ยวเมียนของก่อนครับ เอาใหม่ลงเสร็จแล้วก็ บินเลยเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ โครงการ ในอนาคตหรอกครับผมเห็นหมู่เขาพากันเลี้ยงเราลำบากหาตัดยงตัดหญ้าไปผูกในสวนผู้อื่นเรา อย่างเขาเอาใดครับผมก็เลยว่าปลูกหญ้าให้มันแล้วล้อมสวนให้มันเสร็จ เฮาอย่าแบบวัวหายล้อมคอก หลายจะถือราแล้วครับผมโอ้ยจักมันสิได้เลี้ยงบ่มันยกเถียงไว้ยกเสาไว้ อ่า เฮาต้องเฮ็ดไปตามแผนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่อยากยาก ทีหลังนะ จอดก่อนครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับผมพี่น้อง